สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง รับผิดชอบจัดการศึกษาในพื้นที่ สอง จังหวัด มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน ยี่สิบหก โรงเรียน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้าร้อยหกสิบเก้า คน ซึ่งจากสถานการณ์ทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป และอัตราการเกิดของประชากรที่ลดลงทำให้มีโรงเรียนขนาดเล็กในสังกัดที่มีจำนวนนักเรียนไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จำนวน สี่ โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนโพธิ์ทองพิทยาคม โรงเรียนไผ่วงวิทยา โรงเรียนบ้านแป้งวิทยา และโรงเรียนหัวไผ่วิทยาคม โดยจากสถานการณ์ดังกล่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง จึงได้กำหนดนวัตกรรม วิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีเป้าหมายในการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ส่งเสริมความเสมอภาคทางการศึกษา และสร้างความเข้มแข็งให้แก่โรงเรียนขนาดเล็กอย่างยั่งยืน ด้วยรูปแบบการบริหาร G Enter Model และได้ขับเคลื่อนสู่การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ สาม แนวทางดังนี้ หนึ่ง พัฒนาครูและบุคลากรเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ให้ครูมีสมรรถนะสูงในทุกมิติได้แก่ การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง โดยจัดกิจกรรมอบรมที่เน้นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เช่น การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการเรียนการสอน การพัฒนาสื่อและนวัตกรรมการสอนในบริบทของโรงเรียนขนาดเล็ก การใช้ครูข้ามโรงเรียน Teacher Sharing โดยแบ่งปันครูผู้สอนระหว่างโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น หรือขาดครูในบางกลุ่มสาระ สอง พัฒนาผู้เรียน โดยการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีความหมาย และสอดคล้องกับศักยภาพของนักเรียนแต่ละคนได้แก่ การส่งเสริมการเรียนรู้แบบร่วมมือ โดยใช้การเรียนรู้แบบกลุ่มย่อย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างนักเรียนต่างชั้นเรียน เช่น กิจกรรมพี่สอนน้อง กิจกรรมบูรณาการวิชาการ ซึ่งส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และการแบ่งปันองค์ความรู้ข้ามวัย การพัฒนาทักษะชีวิตควบคู่กับทักษะวิชาการ โดยสร้างกิจกรรมที่พัฒนาทักษะชีวิต เช่น ทักษะการสื่อสาร ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ผ่านกิจกรรมลูกเสือ จิตอาสา และการเรียนรู้จากชุมชน สาม สร้างเครือข่ายความร่วมมือ พันธมิตรทางการศึกษาจากหลากหลายภาคส่วน ได้แก่ การสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ในการสนับสนุนทุนการศึกษา อุปกรณ์การเรียน หรือกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตของนักเรียน การสร้างความร่วมมือกับมหาวิทยาลัย และสถานศึกษาเครือข่ายด้านวิชาการ การฝึกอบรมครู และการใช้แหล่งเรียนรู้ร่วมกัน และการสร้างความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยประสานความร่วมมือในการสนับสนุนงบประมาณ อุปกรณ์การเรียน การปรับปรุงสภาพแวดล้อมของโรงเรียน รวมถึงการจัดโครงการร่วมพัฒนาเด็กและเยาวชนในท้องถิ่น ผลจากการบริหารการจัดการโรงเรียนขนาดเล็กที่ประสบความสำเร็จเป็นเชิงประจักษ์ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กด้วยรูปแบบบริหาร G-Enter Model ได้ก่อให้เกิดผลสำเร็จที่ชัดเจนในหลายมิติดังนี้ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา โดยเฉพาะในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ สอง ครูมีความสุขและตั้งใจในการสอนมากขึ้น เนื่องจากได้รับการสนับสนุนทั้งในเชิงวิชาการและสภาพแวดล้อมการทำงาน สาม โรงเรียนขนาดเล็กได้รับรางวัลระดับเขต และระดับประเทศ สร้างความเชื่อมั่น เชื่อถือ และมีภาพลักษณ์ที่ดีต่อการจัดการศึกษา สี่ เกิดเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียนขนาดเล็ก โดยการรวมกลุ่มเพื่อจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ เช่น Cluster School ห้า ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการโรงเรียน ส่งผลให้เกิดความยั่งยืนและสนับสนุนในระยะยาว